ไหมที่พี่ใช้ในการสาธิตนะคะ เป็นไหม ซัมเมอร์ซอฟท์ เบอร์ สิบหก ถักสองเส้นคู่นะคะ เข็มโครเชต์ที่พี่ใช้นะคะ เป็นยี่ห้อ Clover นะคะ หัวขนาด สองจุดศูนย์ มิลนะคะ เรามาเริ่มลงมือถักดอกนี้นะคะ ดอกนี้นะคะ จะเริ่มโดยการคล้องไหมเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ นะคะ แล้วเริ่มงานตรงนี้โดยการถักโซ่สาม พอโซ่สามเสร็จแล้วเราถัก double crochet หรือ F หรือพอหนึ่งคอนะคะ ลงไปสามหลักค่ะ นับรวมโซ่จะเป็นสี่หลักนะคะ ต่อนะคะ ต่อด้วยโซ่ห้า พอโซ่ห้าเสร็จแล้วพันหัวเข็มลงไป ถัก double crochet ค่ะ ตรงนี้ ทั้งหมดสี่หลัก มันจะแบ่งออกเป็นสี่มุมนะคะ ดอกจะเป็นสี่เหลี่ยม คั่นด้วยโซ่ห้า พันหัวเข็มลงไป ถัก double crochet ค่ะ ตรงนี้รูดได้นะคะ double crochet สี่หลัก โซ่ห้านะคะ ตรงนี้รูดได้นะคะ สอง สาม แล้วก็สี่ ปิดงานนะคะ ด้วยโซ่สี่ แล้วตรงนี้บนโซ่สามเนี่ยค่ะ เราถัก single crochet นี่นะคะ ปิดงานแบบนี้ ต่อไปแถวที่สอง เริ่มตรงนี้ด้วยโซ่สาม โซ่สามแทน แทน double crochet นะคะ ต่อด้วยโซ่เจ็ด สามบวกเจ็ดเป็นสิบนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตรงนี้เป็นโซ่สิบ พอโซ่สิบเสร็จแล้วนะคะ ตรงมุมนี้ ถัก double crochet ค่ะ สิบหลักนะคะ นี่กลีบออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ double crochet สิบหลัก คั่นด้วยโซ่เจ็ด แล้วทุกมุมตรงนี้ค่ะ เราก็ถัก double crochet สิบหลัก ถักวนอย่างนี้นะคะ สี่มุม ดึงให้สวยๆนะคะ เป็นตามแรงเข็มค่ะ ตัวของตรงนี้มันจะเท่ากับแรงของหัวเข็มสองมิลตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็โซ่เจ็ด เข็มที่เราเลือกใช้มีผลกับลูกโซ่นะคะ อันนี้ลูกโซ่สองมิล ลูกโซ่สองมิลสำหรับเข็มสองมิล แล้วก็ไหมซัมเมอร์ซอฟเบอร์สิบหกสองเส้นคู่นะคะ ต่อไปถักสี่มุมเหมือนกันนะคะ กลีบสุดท้ายนะคะ กลีบที่สี่ เราถัก double crochet ตรงนี้แค่เก้านะคะ เพราะว่าโซ่เราเริ่มตรงนี้ แล้วเราปิดงาน เราก็นับขึ้นไปตรงโซ่สาม แทงตรงโซ่สามแล้วเราก็ดึงผ่าน เราก็จะได้เป็นดอก เป็นสี่มุมแบบนี้นะคะ แถวต่อไปนะคะ ขึ้นที่เดิมค่ะ โซ่สามแทน double crochet นะคะ ต่อตรงนี้ด้วยโซ่หก สี่ ห้า หกบวกสามเป็นเก้านะคะ เริ่มตรงนี้ด้วยโซ่เก้า แล้วถัก single crochet ค่ะ พอ single crochet เสร็จแล้วตรงนี้โซ่หก โซ่หกนะคะ ถัก double crochet ลงไปข้างบนหลักทุกหลักตรงนี้ค่ะ จะได้ออกมาทั้งหมดสิบหลักนะคะ นี่นะเจ็ด แปด หลักที่เก้า หลักที่สิบ พอครบหลักที่สิบเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ก็โซ่หกนะคะ single crochet แล้วก็โซ่หก อันนี้ถักเหมือนกันค่ะ ลงตั้งแต่ตรงมุมนี้เลยนะคะ จนถึงมุมนี้จะได้สิบหลัก เราถักวนมาจนได้ครบสี่กลีบแบบนี้นะคะ หลักสุดท้ายตรงนี้เราถักแค่เก้า เพราะว่าตอนที่เราเริ่มเราเริ่มตรงนี้ เราเริ่มตรงมุมนะคะ เราก็นับขึ้นไปตรงโซ่สาม แทงตรงโซ่สามแล้วดึงผ่าน ลายจะมีแค่สี่แถวนะคะ ต่อไปเป็นแถวที่สี่ ขึ้นที่เดิมตรงนี้ค่ะ ขึ้นมาโซ่สามนะคะ พอโซ่สามเสร็จแล้วต่อด้วยโซ่ห้า โซ่แปดนะคะ พอโซ่แปดเสร็จแล้วถัก single crochet ตรงนี้เป็นโซ่ห้านะคะ single crochet โซ่ห้านะคะ ถัก double crochet ลงตรงนี้ สามหลัก หนึ่ง สอง สาม แล้วต่อตรงนี้ด้วยโซ่สิบเอ็ดนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด โซ่สิบเอ็ดค่ะ ตรงนี้ถัก double crochet สามหลัก ต่อด้วยโซ่ห้า ตรงนี้ก็ถักซิงเกิล โซ่ห้า ซิงเกิล โซ่ห้าค่ะ พันหัวเข็มถัก double สามหลัก ดอกนี้น่ารักนะคะ โซ่สิบเอ็ดค่ะ แล้วก็ถัก double crochet สามหลักตรงนี้ นี่หนึ่งเซตจะเป็นแบบนี้นะคะ มุมของชุดสุดท้ายนะคะ ตรงนี้เราก็ถัก double crochet สามหลัก โซ่สิบเอ็ดนะคะ ปิดงานตรงนี้เราจะถัก double crochet แค่สองหลัก หนึ่งนะคะ สอง แล้วตอนเราปิดงานเราก็นับขึ้นไปตรงนี้ค่ะ โซ่สาม แทงตรงโซ่สามแล้วเราก็ดึงผ่าน ตัดไหมนะคะ ตัดไหม ล็อกเศษไว้นิดนึง เวลาเราถักดอกที่ที่เป็นดอกที่จะเอาไปต่อแบบนี้นะคะ ตรงนี้เราอย่าเพิ่งเก็บนะคะ เอาไว้เก็บทีหลังตอนที่เราชัวร์ที่สุดก่อน ไม่งั้นพอเราต่อไปแล้วเราซ่อนไปแล้วเนี่ย ถ้าเราแก้ไขเราจะหาไม่เจอ แต่ตรงนี้เราเก็บได้เลยนี่นะคะ ตรงนี้เราก็รูดให้ชิด แล้วเราก็ใช้เข็มสอดนะคะ ช่วยเก็บ ดอกนี้นะคะ เป็นดอกสี่เหลี่ยม หน้าตาดอกจะออกมาแบบนี้ นี่ค่ะ เอาไปต่อเป็นหมอนสวยนะคะ เวลาต่อ อันนี้พี่ไม่ได้ต่อให้ดูนะคะ เวลาต่อตรงนี้มันเป็นโซ่สิบเอ็ด นี่นะคะ เวลาเราถักต่อ ต่อที่จุดที่หนึ่งตรงนี้ จุดที่สองตรงนี้ นะคะ จุดที่สามตรงนี้นะคะ เวลาต่อออกมานะคะ ตรงที่จุดต่อไอ้ยาวๆเนี่ย มันจะกลายเป็น มันจะกลายเป็นเหมือนกับเกสรนะคะ ลองเอาไปดัดแปลงดู ต่อเป็นสบายก็สวย เป็นผ้าพันคอก็สวย เป็นผ้าคลุมไหล่ก็สวย เป็นเสื้อก็น่ารักนะคะ ลายนี้ ลายมันจะออกมาแบบนี้นะคะ แบบที่พี่จับเนี่ยค่ะ ลองเอาไปปรับปรุงใช้ดูนะคะ กดติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ที่ YouTube ช่องพี่เมย์ค่ะ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ